ความดีแหละคือสิ่งที่เราอยู่หลังจากเราจากไปเนาะความมุ่งมั่นเรื่องความรักชาติการทำอะไรจริงจังตัวร่างกายสลายไปแล้วแต่ความดีก็ยังอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ถึงแม้เราไม่เป็นศิษย์เก่าของพาณิชย์พระนครแต่เราก็รับรู้ถึงความดีของท่านแต่ก่อนเราก็ผ่านตรงนี้บ่อยเพราะเราเป็นราชการใช่ไหมก็เห็นท่านก็กราบท่านแล้วก็มีเห็นสมอเรืออยู่ข้างหน้าจำคำที่เคยท่านเคยแช่งคนที่ไม่หวังดีต่อชาติอ่ะท่านมีเรื่องความรักชาติมีเรื่องความรอบรู้ในหลายด้านการแพทย์ไม่เคยรู้กันนะเพราะท่านคือหมอพรท่านมีสูตรตำรับยามีเครื่องมือจริงจังอ่ะผมว่าท่านเป็นตัวอย่างของคนที่รู้อะไรรู้จริงทำอะไรทำจริง ตัวร่างกายสลายไปแล้วแต่ความดีก็ยังอยู่แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะชาวศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครหรือว่าเป็นคนไทยทั่วไปผมว่าหน้าที่ของเมืองเนี่ยก็คือต้องอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ไว้มรดกทางวัฒนธรรมทางความรู้สืบสานต่อไปแล้วก็มีเรื่องราวที่ให้เขารู้ถึงความเป็นมา การทำสิ่งที่จริงจังรู้ให้ลึกรู้ให้จริงมันคือความจริงที่มันอากาลิโกป่ะคือไม่เกี่ยวข้องกับกาลเวลาเลยมีความซื่อสัตย์การเห็นแก่ประโยชน์สาธารณะอย่างท่านเองท่านรักษาคนป่วยคนไข้ไม่ได้คิดอะไรก็คือช่วยเหลือจิตสาธารณะอันนี้ก็เป็นความดีซึ่งเป็นสากลแล้วก็ไม่ขึ้นกับกาลเวลาหน้าที่เราคือต้องพยายามส่งต่อให้คนรุ่นใหม่